วัฒนธรรมก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายอิทธิพลคุณปลื้มก็ได้กล่าวว่ารัฐบาลเนี่ยมอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรมดำเนินกิจกรรมการแสดงสำหรับการเลี้ยงรับรองผู้นำเขตเศรษฐกิจนะครับในวันที่ 17 พฤศจิกายนที่หอประชุมกองทัพเรือครับซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆอาทินะฮะมี 4 เหล่าทัพนะครับกองทัพบกทัพเรือกองทัพอากาศนะฮะ
ค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับรวมถึงหน่วยงานภายในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นสำนักงานการสังคีตกรมศิลปากรสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับจัดการแสดงภายใต้แนวคิดหลักของการจัดงานเอเปกก็คือเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุล Open Connect Balance ครับเป็นการร้อยเรียงเรื่องราวอันงดงามถ่ายทอดเป็นผลงานทางศิลปวัฒนธรรมที่งดงามประกอบฉากแสงสีเสียงมี3องค์ครับสำหรับองค์ที่1เนี่ยก็คือ Open นะฮะเป็น Open to all opportunity
ค่ะ
เป็นการบรรเลงบทเพลงโดยวงดุริยางค์4เหล่าทัพ
ค่ะ
พร้อมกับวงดนตรีไทยร่วมสมัยกรมศิลปากรและกระทรวงวัฒนธรรมประกอบกับการขับร้องเพลงโดยศิลปินระดับแนวหน้าของประเทศไทย องค์ที่2ครับ Connect in all dimension ก็คือในทุกมิติการแสดงแฟชั่นโชว์ผ้าไหมไทยร่วมสมัยจากดีไซเนอร์เขตเศรษฐกิจเอเปกทั้ง
ค่ะ
21 เขตอันนี้ไม่ได้เป็นของเราแล้ว Connect คือเป็นการร่วมกัน
ร่วมกันค่ะเชื่อมต่อกัน
ถูกต้องในทุกเขตเศรษฐกิจครับ
ค่ะ
องค์ที่ 3 ก็คือ Balance in all aspect ครับประกอบด้วยการร้อยเรียงศิลปวัฒนธรรมถ่ายทอดในรูปแบบการแสดงประเพณีดั้งเดิมและร่วมสมัยภายใต้แนวคิดการประชุมก็คือ Open Connect Balance และตราสัญลักษณ์สำหรับการประชุมก็คือชลอมที่ผ่านการแสดงจากภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ภาคกลางประกอบกับประเพณีลอยกระทงนะครับของประเทศไทยอันเกี่ยวเนื่องกับการบูชาเคารพสายน้ำเป็นจุดเริ่มต้นที่เชื่อมโยงทุกเขตเศรษฐกิจเข้าด้วยกันสู่ความสมดุล นี่คือซอฟต์พาวเวอร์จริงๆถ้าเกิดเอาการแสดงทั้งประเทศมาเนี่ยพูดเลยว่าคืนนั้นน่ะไม่จบแน่นอน
ใช่ต้องบอกว่า
มีการแสดงลำตัดรองเงงนะฮะ
ภาคใต้ <laughs> เยอะแยะเลยนะคะ
บุญบั้งไฟคือเอามาเฉพาะที่เป็นหลักๆ
ใช่ ค่ะซึ่งอย่างนี้ค่ะท่านอิทธิพลคุณปลื้มนะคะท่านก็ยังกล่าวต่อไปนะคะว่าการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมเนี่ยแสดงถึงคุณค่าความงดงามจากท้องถิ่นสู่ระดับนานาชาติอันนี้จริงเลยนะคะอาทิการแสดงของภาคเหนือค่ะเป็นการฟ้อนร่มนะคะการแสดงกิงกราเต้นโตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
จริง เพื่ อนฟ้อนร่มเนี่ยเคยเห็นเพื่อนเป็นคนเหนือใช่ไหม
แต่ไม่เคยฟ้อนแต่เห็นเคยเห็นถือร่ม
อ๋อ เต้นโตคืออะหยังกับเจ้า
กางจ้องกางจ้องภาคเหนือเรียกร่มเป็นจ้อง
จ้องอ๋อ
จ้องจ้องกางจ้องกางจ้องไปกาด
ไปกาดคือไปตลาด
กางร่มไปตลาด
อันนี้คือของภาคเหนือ
<laughs> อันนี้เป็นการฟ้อนร่มการแสดงกิงกราเต้นโตนะคะ
อ่า
ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะก็จะมีหน้ากากผีตาโขนนะคะบ่าวขาลายถือหางนกยูงฟ้อนภูไทยเซิงถือบ้างนะคะแล้วก็เชิด
อืม พญานาค
พญานาคจะผวนคำทำไมเนี่ย
จะปวดทำไม
เชิดพญานาคนะคะสะท้อนถึงความสนุกสนานรื่นเริงส่วนภาคใต้ก็
โนรานะฮะซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้จากยูเนสโกครับ
โนรานะคะ ค่ะ ค่ะ
นั่งตะลุ่งนะครับตารีบุหงาส่วนภาคกลางก็จะมีการแสดงโขนเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยที่มีความสง่างามอลังการและอ่อนช้อย
ค่ะ
ปิดท้ายด้วยการลอยกระทงสัมผัสประสบการณ์การลอยกระทงนะครับรับชมการจัดแสดงประเพณีที่เกี่ยวเนื่องกับสายน้ำของคนไทยครับไม่ว่าจะเป็นลอยกระทงถ้าเป็นภาคเหนือก็จะเป็นลอยกระทงสายไหลเรือไฟในแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำสายสำคัญของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
โดยวันที่ 15 พฤศจิกายนก็คือวันนี้เนี่ยจะมีการซ้อมใหญ่การแสดงทางวัฒนธรรมดังกล่าวนะครับ 17 เนี่ยคือแสดงจริง 15 วันนี้คือวันที่ซ้อมใหญ่โหเรียกว่าพยายามนำเสนอนะฮะเรื่องราวดีๆของประเทศไทยหลายๆอย่างเลยเหมือนกัน
แสดงจริง ค่ะ